สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมา ถ่ายสั้นๆนะครับ ตัวนี้เป็น Inverter PureSineWave นะครับ แบบหม้อแปลง ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยน MOSFET ไปหมดแล้วนะครับ ก็คือตัวไหนที่ใช้ได้ก็ยังใช้ไปอยู่นะครับ output ตอนนี้ผมคิดว่า output ออกแล้ว แต่จะมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะ จ่ายไฟมานะครับ ผมกด ที่ on นะครับ on power นะครับ โอเค กด on นะครับ on เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูที่หน้าจอ oscilloscope เห็นไหมครับ สังเกตสัญญาณที่ออกมาเห็นไหมครับ ลูกคลื่น sine wave ที่ออกมานะครับ รู้สึกว่าจะมีปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมปรับ trigger ให้นิ่ง นี่นะครับ สัญญาณที่ออกมาเห็นไหมครับ จะมีปัญหานะครับ จะเป็น harmonic แล้วฟังเสียงที่หม้อแปลงครับ แสดงว่ายังมีปัญหา เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขจุดนี้นะครับ ก็ ที่ gate drive นะครับ ผมจะวัดระหว่าง ฝั่ง high นะครับสองฝั่งนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ผมคิดว่าเป็นช่องสัญญาณที่ใช้ได้นะครับ ก็วัดขา1กับขา3เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูสัญญาณกัน กด auto หนึ่งครั้งครับอันนี้เป็นสัญญาณ ขับ gate นะครับ ที่ขา gate นะครับ ก็ความถี่ประมาณ 19K นะครับ 19.5 นะครับ โวลต์ก็อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ดู เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับตำแหน่งนี้นะครับ โอเค ก็จับเหมือนเดิมนะครับ ขา1กับขา3นะครับ MOSFET ทุกตัวจะต่อขนานกันอยู่นะครับ MOSFET ทุกตัวจะต่อขนานกันอยู่ เพราะฉะนั้นจับขาไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นะครับ time diff เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าสัญญาณรูปคลื่นสัญญาณ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูปคลื่นสัญญาณเป็นแบบนี้ ซึ่งแบบนี้คือ เป็นรูปคลื่นสัญญาณที่ผิดนะครับ จาก Inverter นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแก้ไขจุดตรงนี้กันนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่เป็น จุดที่มีปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสัญญาณกัน นี่นะครับ สัญญาณออกปกตินะครับ เหมือนชุดอื่นนะครับ ชุดอื่น ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกชุดต้องเป็นอย่างนี้นะครับ สัญญาณขับ gate นะครับ 20 กิโลเฮิรตซ์ฟังเสียงหม้อแปลงครับ เงียบนะครับ อันนี้ไม่มีเสียงเลยนะครับหม้อแปลงไม่มีเสียง เมื่อกี้กระแสนะครับกินอยู่ 3.5 แอมป์นะครับ ตอนนี้กินอยู่แค่ 0.8 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู sine wave output กันครับ ผมเปิดเครื่องนะครับ output 220 นะครับ มาดู sine wave output ออกแล้วนะครับ เป็น pure sine wave แบบสวยงามนะครับ นี่นะครับ โอเคครับแรงดัน output ก็ออกปกติ เครื่องเงียบแล้วนะครับ หม้อแปลงไม่มีเสียงครางเลยนะครับ ฝากเพื่อนช่างด้วยนะครับ เช็ค ให้ดีๆนะครับ จุดนี้เป็นที่ gate drive นะครับเมื่อกี้ ชุด gate drive นะครับ มีปัญหาแล้วก็ IC ที่มานะครับ ไม่เสถียรนะครับ นี่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ